สวัสดีครับ ช่องวิถีมานะครับ วันนี้ ผมพามาชมผักหวานนะครับ เดือนเมษายนนะครับ วันนี้ก็พรุ่งนี้ก็จะเก็บนะครับ อีกรอบหนึ่ง ก็เก็บ ขายพอได้ ค่าน้ำค่าไฟนะครับ ผักหวานแปลงนี้นะครับ เคยถ่ายให้ดูหลายครั้งแล้ว แต่ตอนนี้ ก็จะมาถ่ายให้ดู อันนี้ คือเก็บยอดไปหลายรอบแล้วนะครับ อันนี้กำลังขึ้นใหม่ เนื่องจาก แปลงนี้ ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งสร้างโครงสร้างตั้งแต่ตอนมันเล็กๆนะครับ มันก็เลย จะมีแบบต้นสูงๆนะครับ ทีนี้ว่าจะจัดการ แต่งให้มันเตี้ยๆหน่อยนะครับ จะได้เก็บง่ายๆ เพราะตอนนี้พบปัญหาคือต้องใช้บันไดนะครับ เนี่ยครับ ก็จะไม่ ดกเหมือนผักหวาน ที่สระบุรีเขานะครับ คือของเราเขตอีสานนะครับ ก็จะร้อนๆแรงๆหน่อยนะครับ น้ำก็จะน้อยหน่อย แต่ก็ลดบ้างนะครับ พอดีเรา น้ำมันไม่ค่อยเยอะนะครับ ไม่ได้ พอที่จะใส่ได้เต็มที่นะครับ บางทีก็อาทิตย์หนึ่งบางทีก็สิบวันได้ลดครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้สภาพแปลงรวมๆนะครับ พาชมกันนะครับ ผักหวานป่า บางต้นก็ยังไม่ได้แต่งกิ่งนะครับ เพราะว่า ช่วงที่แต่งกิ่งพอดี เอ่อ <coughs> โดน ไม้นะครับ ตำเท้านะครับ ก็พักเกือบสองเดือนนี่ก็ยังไม่หายดีนะครับ ก็เลย ทำงาน ปีนเดินมากไม่ค่อยได้นะครับ วันนี้ก็พอ มีมาให้ดูกันนะครับ ช่อไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ก็พอได้เก็บนะครับ อันนี้มาให้ดูกันนะครับ อัปเดต อันนี้เก็บไปหลายรอบแล้วนะครับ สามวันเก็บครั้ง มันก็เลยดู <coughs> เหลือไม่เยอะเท่าไหร่ ที่สวนก็จะเก็บแบบ พร้อมแกงนะครับ เน้น คือไม่ได้เก็บยาวนะครับ เก็บไปก็ ถ้าเก็บ ยอดไหนยาวแล้วก็เด็ด ก้านทิ้งออกให้เลยนะครับ ไปถึงก็แกงได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปนั่งเด็ดใหม่นะครับ สำหรับท่านที่จะปลูกไว้กินเองนะครับ ผมว่าสี่ห้าต้นก็เหลือเฟือแล้วนะครับ ครับ อันนี้มีเดี๋ยวพามาดู ต้นตัวเมียนะครับ อ่า อันนี้เพิ่งติด ปีแรก โอ้โห กระรอกนะครับ นี่น่าจะเป็นรอยกระรอกกัด นี่ครับ อันนี้ตดติดปีแรกนะครับ โทษที อันนี้น่าจะติดปีแรก เดี๋ยวเราจะปล่อยเลี้ยงไว้นะครับ นี่ก็ต้นตัวเมียนะครับ นี่ครับ อันนี้คนตัดน่าจะไม่รู้นะครับ พอดีพอดีพี่สาวเขามา ตัดนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะปล่อยไว้นะครับ เลี้ยงไว้ เป็นต้น <coughs> ต้นแม่นะครับ ตอนนี้เจออยู่ประมาณห้าหกต้นแล้วนะครับ ในสวน อันนี้ตัดแต่งไม่ทันนะครับ ยังรก ยังสูงเลยนะครับ อันนี้ก็ อยากให้เป็นตัวเมียนะครับ ตัวนี้แต่กลายเป็นตัวผู้แล้วครับ ก็คงจะต้อง <coughs> แต่งลงนะครับ ถ้าจะเก็บยอด อ๋อ อันนี้ก็ตัวเมียนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้เขาเลิกเก็บยอดนะครับ ต้นที่เป็นต้นตัวเมียนะครับ ที่มีลูก พอดีคนที่เก็บเป็นพี่สาวนะครับ ครับ เดี๋ยวพาไปดู ต้นที่ออกช่อเยอะๆหน่อยนะครับเอ่อออก ออกติดเมล็ดนะครับ <coughs> ต้นนี้ติดเยอะอยู่ แต่ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เราก็จะปล่อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ติดเยอะอยู่ครับ ถือว่าเยอะอยู่ แต่ก็ ยังไม่ได้ เยอะขนาดที่เป็นแม่พันธุ์หลักสิบยี่สิบปีของเขานะครับ ตัวนี้ก็ต้น ตัวนี้ก็เป็นตัวเมียครับนี่ครับ ติดลูกแล้ว นะครับ ครับ โอเคนะครับผมวันนี้ ช่องวิถีมานะ พามาอัปเดต ผักหวานป่านะครับ ปลูกกินได้นะครับ ปลูกขายก็ได้ <coughs> แต่ต้องขยันเก็บหน่อยนะครับ เพราะกว่าจะเด็ดได้แต่ละยอด แต่ก็เหมาะสำหรับการปลูกกินด้วยนะครับ เพราะว่า อย่างน้อยช่วย ลดเรื่องค่าอาหารไปนะครับ อันนี้นะครับ โอเคครับผมฝากกดติดตามให้ด้วยช่องวิถีมานะ วันนี้พามาอัปเดตผักหวานป่านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ